กันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแต่ปรากฏว่ามีการเปิดไฟส่งสัญญาณเตือนรถมอเตอร์ไซค์มาจอดขวางทางก็ต้องการจะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแต่ปรากฏว่าฝั่งมอเตอร์ไซค์ที่จอดขวางทางนั้นไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรนะครับถูกเตือนเข้าไปพาพวกมารุมดักทำร้ายคนขับรถ
สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กิ้งนะครับ
ครับ
แดงเลยนะ
วันที่สีแดง
แน
อื
ร้อนแร
ม
่
ง
แดงไหน
มันหลายแดง
<laughs>
วันนี้มีทั้งอากาศหนาว มีทั้งความร้อนร้อนระอุก็คือจากไทยกับกัมพูชาปัญหามันไม่มีจบอยู่แล้วครับแต่เมื่อวานนี้จีโน่อยู่ไหน
อืม ครับ
จีโน่มา
อืม
พอจีโน่มาไอ้ฝั่งนั้นเริ่มเหงาเริ่มหงอยแต่แกล้งเหงาหงอยฮะเพราะจริงๆแล้วมันเตรียมการเอาไว้ค่อนข้างมากแล้วที่สำคัญมันเป็นความพยายามที่จะตีสองหน้าเล่นบทสองลิ้นสองแฉก
เออ
อืม
ไล่ตั้งแต่หัว
ครับ
หัวไล่ลงมาทุกคนเป็นแบบนี้หมดแบบนี้ขนาดไหนให้ดูตั้งแต่หัวลงมาข้างล่างตั้งแต่ผู้นำยันรากหญ้าปัญหาหมดเลยโดยเฉพาะไอ้ผู้ว่าอมเรตรินเลยเนี่ย
อืม เอออมเรียตรี
อืม
ตรีอมเรตรี
อมเรตรีน
เออ
บันเจเมนเจย
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาเฉยเลยฟากหนึ่งก็มาจับมือกับผู้ว่าปริญญาสระแก้วจากนั้นมาบอกไทย
อืม
ก่อเหตุอีกแล้วไทยล้อมรั้วอีกแล้วไทยเลวร้ายอีกแล้วเนี่ยเห็นนะตั้งแต่ระดับหัวลงมาข้างล่างแต่ตอนนี้ต้องมีการเตือนภัยให้กับเจ้าหน้าที่ไทยช่วงนี้มันเงียบเหงาหงอยไปอย่าไว้ใจเพราะตอนก่อนหน้านั้นไม้มีไ
อืม
อืม
อ้ตะขอมารอบล่าสุดนะฮะมันแจกอุปกรณ์ใหม่
ค่ะ
อืม
ให้กับไอ้แก๊งนกคุ้มหลีหวีเป๋
โอ
อืม
แจกอุป้กรณ์ใหม่แจกอะไรแจกขวานไว้
โ
โอ้โฮ
ติดไม้ติดมือหากมาประชิดตัวเจ้าหน้าที่ไทยเมื่อไหร่
ห สับเลยเหรอ
มีโอกาสเฉาะหน้าเจ้าหน้าที่ไทยเมื่อนั้นนะ
พูดชื่อมันต้องตั้งสตินิดนึงนะ
มันมันยากเหมือนกันอย่าพลาดอ่ะ
นะมันยากนะมันยากอยู่เหมือนกันนะไอ้แก๊งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขามีความพยายามนะคะพยายามที่จะเอาผมหวีเป๋ของตัวเองมาโชว์อยู่ที่บริเวณชายแดนแล้วก็มาเย้ยวเย้ยวด่าทหารไทย
เออ อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าโมเดลแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบกันแล้วค่ะกับพฤติกรรมในการว่าจ้างถ้าใครด่าหน้ามาแล้วมีซีนใหญ่ๆในพื้นที่ชายแดนเขารับตังกันไปแบบจุกๆเลยค่ะ
ที่หนึ่งก็ขู่เก่งท่านผู้ว่าก็ขู่เก่งเก่งรอบนี้เอาจีโน่มาอีกต่างหากหากเก่งอย่างนี้แล้วมาคึกโครมขนาดนี้แต่พี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
ไอ้ฝั่งเขมรมันก็กลัวที่ไหนอ่ะรอบนี้มาระดมพลแล้วนะครับถ้าหากมันมารอบใหม่เรามีอุปกรณ์มากมายถ้ากล้าใช้ก็จะเข้าใจเป็นอย่างดี
อืม
เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีผมขอเวลาสั้นๆตรงนี้เชิญที่หน้าจอทีวีหากไม่มีกิจนิมนต์อะไรเปิดทีวีดังๆ
อืม
ฟังความกักขระ ของฝั่งเขมรมันเป็นทุกชนชั้นเลยจริงแต่สูงลงล่างจริงๆวันก่อนจำได้ไหมชื่อว่าสมเด็จควรสุ
ควรโดนเลยเหรอ
สุดารี
อ๋อที่ไป
อืม
ถ้าผมจำผิดใช่เจอพี่โรมแล้วจะขอให้การประชุมรัฐสภาอาเซียนให้กดดันไทยเปิดด่านได้ไหมมันจะอดตายไงมันจะให้อาเซียนเปิดด่านปรากฏว่าเจอพี่โดมพี่โรมต่อกลับหน้าหงาย
โกหกแล้วเจอพี่โรม อืม
อืม
สตันหงายกลับไปนั่งนิ่งเลยนั่งนิ่งเป็นลิงหลับเลยฮะแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ยอมจะยับแค่นั้นกลายเป็นว่าห่วงเวลาต่อเนื่องกันหลังจากที่โดนพี่พี่โรมตอกหน้าหงายกลายเป็นว่าระหว่างที่พี่โรมหลังจากการประชุมเสร็จพี่โรมออกมาชมตรงนี้นะฮะพี่โรมออกมาให้สัมภาษณ์มันส่งลูกน้องเดินมาอาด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 เดินอ้อมหลังดูความกักขระ
อื้อฮือ
มันขากถุยในขณะที่พี่โลมให้สัมภาษณ์และตรงนั้นน่ะมันคือทางเดินไม่มีห้องน้ำ
ครับ
ไม่มีจุดไหนที่จะมาขากถุยได้เลยแต่เขมรทำ
หลักๆเนี่ยนะครับเรา
สองหน้าของฝั่งกัมพูชาเจอแบบนี้ทุกระดับชั้นตั้งแต่ผู้นำยันรากหญ้าฮะ
อืม
นิสัยจริงๆนะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคุณผู้ชมจะพามาดูยิ่งกว่านี้อีกค่ะเพราะว่าระดับผู้นำเนี่ยว่าแสบว่าร้ายเพราะเขามีสื่อในมือแต่ว่าระดับอินฟูรากหญ้าเขาก็มีเป็นของตัวเองเหมือนกันอยากจะเล่นของสาปแช่งให้ประเทศไทยล่มจม
ចោល ស្រេកឃ្លាន ចង់បាន ដី ខ្មែរ អា ពូជ តិរច្ឆាន សន្តាន ឆ្កែ ចុះលើដី ខ្មែរឲ្យឯង វិនាស
เอาจริงๆนะไม่ต้องจุดธูปสาบานอะไรกันหรอกดูก็รู้ว่าตอนนี้ใครกำลังล่มจมก่อนกันแน่
ឲ្យឯង វិនាស ឲ្យឯង វិនាស ឲ្យឯង វិនាស ពូជសៀមឈាមឆ្កែនៅតែបំ
ฉันบอกมึงนะ มึงกล้าจุดธูปสาบานไหม ขอให้ประเทศของมึงละล่มละลาย ไม่มีสักทุกสิ่งทุกอย่างในโลกละล่มละลาย แค่ประเทศของมึงประชาชนของมึงอะ
เตรียมพบกับมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะเปลี่ยนถังก๊าซหุงต้มดีไซน์สวย ผลิตจากอลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งใบ ไร้รอยต่อ สั่งเลยนะครับ
กรุงไทย Travel Debit Card ก้าวสู่การท่องเที่ยวที่เหนือกว่าเดิม ช็อปสนุก ได้ cashback รับเงินคืนสูงสุดถึง หมื่น บาทต่อปี ก้าวจาก tourist มาเป็น tourist สมัครฟรีที่แอปกรุงไทย Next ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะหนึ่งตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
งานอม
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ชวนแม่ ๆ มาช็อปสินค้าแม่ลูกลดเยอะสะใจ โปรดีจัดหนักเพื่อแม่ ๆ ฟรีกิจกรรมสนุก ๆ เพียบ วันที่ สองถึงห้า ตุลาคมนี้ไบเทคบางนา
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
แม่ครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม
ปวดกระบาลกันจริงๆ
อืม ใช
คือหลัง่จากด่าไทย happy ขยี้ไทยกระจุยกระจายก็ไปกินของเขาสบายอกสบายใจ
เออ ครับ
และอย่าให้เห็นภาพว่ารับเงินนะ
โอ้
ใจคอไม่ดี
เออมันจะครบสูตรเลยนะคะคุณผู้ชม
เออ ครับ
ชาวเขมรเนี่ยโดนเกณฑ์มาไม่หยุดเลยแล้วตอนนี้ดาวกระจายไปตามจุดต่างๆพยายามที่จะเข้ามาป่วนยังพื้นที่ชายแดนนะคะล่าสุดค่ะชาวบ้านเขาก็สุดทนแล้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราต้องอดทนเห็นคนพวกนี้ป่วนทหารไทยด่าประเทศไทยอยู่ถึงเมื่อไหร่เราก็อยากจะแสดงออกในมุมของเราบ้างค่ะ
ใช่เจอแบบนี้ในสระแก้วเนี่ยเยอะเหลือเกินจริงๆ
อืม ครับอ่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมก็คือกระแสที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่กองทัพของเรานะครับก็คือพลตรีสุรวิทย์แดงจันทร์ที่เป็นเสนาธิการกองทัพภาคที่หนึ่งที่บอกว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นจากฝั่งเขมรออกมาสร้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเขมรการละครนะฮะปรากฏว่าพอเรื่องนี้ออกจากฝั่งฝ่ายกองทัพของเราเนี่ยกลายเป็นว่าบักบอยมันฟาดกลับทันทีมันไม่สนหน้าอินหน้าพรมแต่นี่คือตักกะป่วยๆของบักบอยที่เป็นอินฟลูเขมรนะครับมันออกมาบอกว่าใช่เขมรสร้างละครแต่เป็นละครที่เกิดขึ้นจากเรื่องจริงนั่นก็คือการที่ฝ่ายไทยไปรุกรานแย่งแผ่นดินเขมรครับ
อืม
ฝั่งเราคือเรื่องจริง
คนไทยกำลังจะเอาไม้งามมาทำร้ายคนกัมพูชา
อืม
ทั้งที่ไม่ไอ้ไม้งามเนี่ยไม่เกี่ยวเลยเป็นไม้งามอุปกรณ์ในการจับคนติดยาบ้า
ครับ เออสยบคนคลั่ง
คนคลั่งยามันก็เลยบอกว่าพยายามจะปลุกระดมทุกวิถีทางแล้ว
อืม ครับ
นี่คือวิถีของอินฟูชาวขโมยฮะ
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่อยากจะพูด
ซื่อบื้อมาก
เออ
อยากจะมีซีนร่วมกันกับเขาด้วยนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่กันปรากฏตัวในพื้นที่ชายแดนเลยเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องมีธุระปะปังมีครอบครัวส่วนตัวของเขาบ้างแต่กลายเป็นว่าโดนเอาไปเป็นข่าวลือค่ะภาพที่พี่กันเข้าโรงพยาบาลมีคนเอาไปลือว่าอ้าวกันจอมพลังเจ้าของรถขี้ที่ชาวเขมรถามหาตุยเย่